สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยหนังเรื่อง Psycho หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนังเรื่องนี้คือต้นฉบับของ Bates motel เวอร์ชันซีรีส์ซึ่งถูกสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ภาพยังเป็นขาวดำอยู่เลยครับ แล้วนอร์แมนในเวอร์ชันนี้จะโรคจิตเท่ากับเวอร์ชันซีรีส์ไหมนะก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยหนังเรื่อง Psycho หนึ่งเก้าหกศูนย์ กันได้เลยครับ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แมเรียนตัวเอกของเรื่องนัดเจอกับแซมชายหนุ่มที่เธอกำลังแอบคบอยู่และชวนมาป้าป้ากันที่โรงแรมในช่วงพักกลางวันแซมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุขนักเพราะต้องทำงานใช้หนี้ก้อนโตให้กับพ่อที่ตายไปแล้วแถมยังมีภาระต้องส่งเสียค่าเลี้ยงดูเมียเก่าอีกแต่ด้วยความที่ทั้งคู่ไม่อยากหลบๆซ่อนๆในการคบหาเลยวางแผนที่จะแต่งงานกันหลังพักเที่ยงเสร็จแมเรียนก็กลับมาที่ออฟฟิศแล้วลาวรี่เจ้านายของเธอก็เข้ามาพอดีเขามาพร้อมกับลูกค้าที่เพิ่งซื้อบ้านไป สี่หมื่น เหรียญลูกค้าคนนั้นยื่นเงินมาให้กับแมเรียนทันทีเจ้านายเลยบอกให้เธอนำเงินไปฝากที่ธนาคารซะเพราะไม่อยากเก็บเงินก้อนโตไว้ที่นี่แมเรียนออกไปธนาคารจากนั้นก็โกหกว่าตอนนี้รู้สึกปวดหัวมากและขอตัวกลับบ้านทันทีเมื่อมาถึงบ้านเธอก็รีบเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเดินทางแมเรียนวางแผนจะนำเงินที่ได้ไปให้แซมเพื่อใช้หนี้แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันระหว่างขับรถออกไปเธอจอดติดไฟแดงและเจอกับหัวหน้าเดินผ่านหน้ารถและหันมาสบตาเข้าพอดีแมเรียนตกใจมากเลยรีบขับรถออกไปอย่างไวแมเรียนขับรถออกไปจนเริ่มมืดแล้วเธอก็เริ่มง่วงขึ้นมาเลยแวะจอดนอนข้างทางเช้าวันต่อมาตำรวจนายหนึ่งขับรถมาเจอเธอจึงมาเคาะประตูเรียกทันทีเธอตื่นขึ้นมาและทำท่าจะขับรถออกไปเขาเลยถามเธอว่ารีบร้อนจังเลยนะจะรีบไปไหนล่ะแมเรียนตอบว่าเธอเสียเวลามามากแล้วเธอแค่จอดนอนเฉยๆเมื่อวานง่วงมากจนเกือบขับรถชนแต่ตำรวจนายนี้ก็ดูสงสัยเธอไม่ใช่น้อยและขอดูใบขับขี่ของเธอแมเรียนเลยยื่นใบขับขี่ให้ดูจากนั้นก็รีบขับรถออกไปอย่างไวแต่ตำรวจนายนี้ก็ไม่เลิกสงสัยเขาขับรถตามเธอไปไม่หยุดแมเรียนขับเข้าไปในเมืองและคิดว่าตำรวจเลิกตามไปแล้วเธอเลยขับมาที่เต็นท์รถเพื่อขายรถของตัวเองและซื้อรถคันใหม่ระหว่างกำลังคุยกับเจ้าของเต็นท์รถตำรวจนายนั้นก็กำลังยืนมองเธออยู่พอดีแมเรียนรีบขายรถของตัวเองและเพิ่มเงินนิดหน่อยเพื่อซื้อรถคันใหม่เมื่อได้รถมาแมเรียนก็ขับออกไปทันที จนเกือบลืมกระเป๋าเดินทางของตัวเองแมเรียนขับรถฝ่าฝนมาจนมืดค่ำแต่ฝนก็ยังตกหนักมากจนเธอขับต่อไปไม่ได้แล้วเธอก็ได้มาเจอกับโรงแรมแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Bates motel เธอขับรถมาจอดและเข้าไปดูที่ออฟฟิศแต่ก็ไม่มีใครอยู่เลยมองไปที่บ้านหลังใหญ่ด้านหลังเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินอยู่แถวหน้าต่างแมเรียนเลยวิ่งไปที่รถและบีบแตรเรียกชายคนหนึ่งที่มีท่าทางใจดีก็วิ่งลงมาเขาขอโทษที่ไม่ได้ยินเพราะฝนตกหนักมากเธอถามเขาว่ามีห้องว่างบ้างไหมชายคนนั้นเลยบอกว่าว่างทุกห้องเลยแมเรียนกรอกข้อมูลเข้าพักและใช้นามแฝงว่าแมรี่แซมมัวแทนชื่อจริงของเธอเมื่อเช็คอินเสร็จชายคนนั้นก็พาแมเรียนมาส่งที่ห้องพักซึ่งอยู่ติดกับออฟฟิศพอดีเขาแนะนำตัวว่าชื่อนอร์แมนถ้าเธอมีปัญหาอะไรก็เคาะกำแพงเรียกเขาได้ตลอดเวลาหลังแนะนำตัวเสร็จแมเรียนก็ถามถึงร้านอาหารใกล้ๆโรงแรมเผื่อว่าจะออกไปหาอะไรกินแต่นอร์แมนก็บอกว่ามันอยู่ห่างจากที่นี่ถึงสิบห้ากิโลเมตรแมเรียนเลยถอดใจและบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนแล้วนอร์แมนเลยชวนแมเรียนไปทานมื้อค่ำด้วยกันบนบ้านพร้อมกับบอกว่าถ้าเตรียมอาหารเสร็จเขาจะกลับมาเรียกเธอเมื่อนอร์แมนออกไปเตรียมอาหารแมเรียนก็รีบหยิบเงินออกมาซ่อนไว้แล้วตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงดังมาจากบ้านของนอร์แมนเป็นเสียงของหญิงสูงวัยที่กำลังต่อว่านอร์แมนไม่ให้พาแมเรียนขึ้นไปกินข้าวด้วยกันบนบ้านหญิงคนนั้นคือนอร์มาเธอคิดว่านอร์แมนลูกของเธอจะพาแมเรียนมาป้าป้าบหลังดินเนอร์เสร็จและบอกให้นอร์แมนลงไปบอกแมเรียนว่าแม่ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปกินข้าวหรือทำอะไรกันบนบ้านของเธอเด็ดขาดนอร์แมนเลยตะโกนใส่แม่ว่าให้พอได้แล้วหยุดพูดสักทีจากนั้นนอร์แมนก็ยกอาหารมาให้แมเรียนหน้าห้องเธอเลยพูดกับนอร์แมนว่าฉันสร้างปัญหาให้คุณซะแล้วนอร์แมนบอกว่าช่วงนี้แม่ของเขาไม่ค่อยปกติเท่าไหร่แมเรียนเลยชวนนอร์แมนเข้าไปกินข้าวด้วยกันในห้องแต่นอร์แมนไม่กล้าเข้าไปและชวนเธอมากินที่ออฟฟิศแทนในตอนนั้นนอร์แมนก็เล่าเรื่องตัวเองให้ฟังว่าชอบสตัฟนกและสัตว์มากชีวิตของเขาวนเวียนอยู่แต่ในโรงแรมและออฟฟิศนี้เขาไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่บางทีเขาก็โมโหแม่เหมือนกันที่ชอบขึ้นเสียงโวยวายแต่เขาก็เข้าใจแม่เพราะตั้งแต่พ่อแท้ๆตายแม่ก็เลี้ยงดูเขามาเพียงลำพังตั้งแต่ห้าขวบมันคงลำบากมากสำหรับแม่พอแม่มีสามีใหม่เขาก็บอกให้แม่สร้างโรงแรมนี้แต่สามีใหม่ก็ตายจากไปซะก่อนแม่จึงช็อกมากแล้วเริ่มมีอาการป่วยทางจิตแมเรียนถามนอร์แมนว่าทำไมไม่หนีไปจากแม่ล่ะเขาบอกว่าไม่สามารถทิ้งแม่ได้เพราะไม่มีใครดูแลแต่ผมก็ไม่ได้เกลียดแม่นะผมแค่เกลียดสิ่งที่แม่เป็นอยู่ตอนนี้แมเรียนแนะนำให้นอร์แมนพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ้าทำให้นอร์แมนเริ่มโกรธนิดหน่อยและตอบเธอว่าเขาจะไม่ยอมให้แม่ไปอยู่ในที่แบบนั้นแม่ของเขาแค่บ้านิดหน่อยไม่มีพิษมีภัยกับใคร แมเรียนเห็นท่าไม่ดีเลยขอตัวกลับไปพักเพราะต้องออกเดินทางแต่เช้าหลังจากแมเรียนกลับไปที่ห้องเธอก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมอาบน้ำนอร์แมนแอบเปิดรูปภาพในออฟฟิศออกและแอบดูเธอบนรูที่เจาะเอาไว้จากนั้นก็เหมือนคิดอะไรบางอย่างได้เลยรีบกลับขึ้นไปบนบ้านแล้วแมเรียนก็เดินเข้าไปอาบน้ำจู่ๆก็มีเงาผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาด้านหลังเธอและเอามีดแทงแมเรียนหลายต่อหลายทีจนตายนอร์แมนรีบวิ่งลงมาจากบ้านเข้าไปดูที่ห้องของแมเรียนและพบว่าเธอได้ตายคาห้องน้ำไปเสียแล้วนอร์แมนรีบคิดหาวิธีจัดการศพของเธอทันทีเขาเข้าไปล้างทำความสะอาดคราบเลือดนำพลาสติกห่อศพและอุ้มเธอไปใส่ไว้ท้ายรถเก็บข้าวของของเธอใส่กระเป๋าจากนั้นก็ขับออกไปนอร์แมนขับรถมาจอดริมน้ำและค่อยๆเข็นมันลงไปแล้วศพของแมเรียนก็จมหายไปพร้อมกับรถของเธอต่อมาไลล่าพี่สาวของแมเรียนก็มาหาแซมในที่ทำงานเธอคิดว่าแมเรียนหนีไปอยู่กับแซมเลยบอกให้เขาพาน้องสาวออกมาซะแล้วตอนนั้นอาโบแกสก็เดินเข้ามาแนะนำตัวและบอกว่าเขาเป็นนักสืบกำลังตามสืบเรื่องของแมเรียนอยู่เช่นกันซึ่งอาโบแกสน่าจะได้รับการว่าจ้างมาจากเจ้านายของแมเรียนนั่นเองแซมเริ่มงงว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งคู่เลยเล่าให้ฟังว่าแมเรียนขโมยเงินเจ้านายแล้วหนีออกมาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วจนวันนี้ยังไม่มีใครหาเธอพบพวกเขาคิดว่าแมเรียนจะขโมยเงินและมาหาแซมแต่แซมก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนเหมือนกันอาโบแกสตามสืบไปทั่วทุกโรงแรมจนมาถึง Bates motel เขาได้เจอกับนอร์แมนและเอารูปแมเรียนออกมาให้ดูตอนแรกนอร์แมนปฏิเสธว่าไม่เคยเห็นและไม่มีใครมาพักที่นี่กว่าสองอาทิตย์แล้วแต่เขาก็ลืมตัวพูดวกไปวนมาจนอาโบแกสเริ่มสงสัยและขอดูสมุดบันทึกเข้าพักของโรงแรมอาโบแกสเจอชื่อแมเรียนที่เขียนหลอกไว้ทำให้รู้ว่าเธอเข้ามาพักที่นี่แน่ๆแล้วนอร์แมนก็ยอมรับว่าเธอมาพักที่นี่จริงๆอาโบแกสขอค้นห้องพักในโรงแรมแต่นอร์แมนไม่อนุญาตและให้เขาไปเอาหมายค้นมาก่อนอาโบแกสเตรียมตัวจะกลับไปในตอนนั้นเองเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่างบ้านของนอร์แมนเขาหันมาถามนอร์แมนว่าคุณอยู่กับใครในบ้านแต่นอร์แมนก็บอกว่าเขาอยู่คนเดียวอาโบแกสเลยบอกให้นอร์แมนมาดูเงาที่เขาเห็นริมหน้าต่างนอร์แมนเลยบอกว่าเขาอยู่กับแม่แต่แม่ไม่ค่อยสบายเดินไปไหนไม่ได้มันก็เหมือนกับเขาอยู่คนเดียวนั่นแหละอาโบแกสขอเข้าไปคุยกับแม่ของนอร์แมนแต่เขาก็ไม่ยอมและไล่ให้อาโบแกสกลับไป อาโบแกสเลยขับรถออกไปและโทรไปหาไลล่าเล่าเรื่องที่เจอให้ฟังเขามั่นใจว่าแมเรียนมาพักที่โรงแรมนี้แน่ๆแม่ของชายเจ้าของโรงแรมน่าจะเคยคุยกับเธอและบอกว่าเขาจะกลับไปหาหลักฐานที่โรงแรมนี้อีกครั้งและจะรีบกลับไปในอีกหนึ่งชั่วโมงพร้อมบอกที่อยู่โรงแรมไว้กับไลล่าเรียบร้อยหลังจากนั้นอาโบแกสก็กลับมาที่โรงแรมแต่ไม่เจอใครอยู่ในออฟฟิศก็เลยแอบเดินเข้าไปในบ้านขณะที่อาโบแกสกำลังเดินขึ้นบันไดไปชั้นสองหญิงคนหนึ่งก็โผล่ออกมาและแทงใส่เขาจนตายทันที ไลล่านั่งรอจนผ่านไปสามชั่วโมงก็ไม่เห็นวี่แววของอาโบแกสเธอเริ่มร้อนใจมากและถามแซมว่าเส้นทางหลวงสายเก่าที่ตั้งของ Bates motel อยู่ไกลแค่ไหนเธอรอไม่ไหวแล้วและจะออกไปที่นั่นตอนนี้แซมบอกให้ไลล่ารอก่อนแต่เธอก็ไม่ฟังและเดินออกไปทันทีแซมเลยเดินตามมาและบอกให้ไลล่ารออาโบแกสที่นี่ส่วนเขาจะออกไปที่ Bates motel เองแซมขับรถมาถึงโรงแรมเขาตะโกนเรียกอาโบแกสเสียงดังลั่นแต่ก็ไม่เจอใครที่นั่นแซมเลยกลับมาหาไลล่าและบอกว่าที่นั่นไม่มีทั้งอาโบแกสนอร์แมนหรือว่าหญิงแก่อยู่เลยแซมเลยชวนไลล่าไปหานายอำเภอของที่นี่เพื่อถามเรื่องของนอร์แมนเมื่อไปถึงบ้านนายอำเภอทั้งคู่ก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังและขอร้องให้เขาช่วยโทรหานอร์แมนให้หน่อยนายอำเภอโทรไปหานอร์แมนและถามว่ามีนักสืบเข้าไปหาบ้างไหมนอร์แมนเล่าให้ฟังว่ามีนักสืบเข้ามาถามหาผู้หญิงคนหนึ่งหลังได้ข้อมูลนักสืบคนนั้นก็กลับไปไลล่าเลยถามว่านักสืบไม่ได้กลับไปที่นั่นเพื่อไปเจอแม่ของนอร์แมนอีกครั้งเหรอนายอำเภอเลยบอกกับไลล่าว่าคุณบอกว่านักสืบจะกลับไปคุยกับแม่ของนอร์แมนใช่ไหมแต่แม่ของนอร์แมนตายไปตั้งแต่สิบปีก่อนแล้วนะซึ่งในตอนนั้นแม่ของนอร์แมนฆาตกรรมชายที่มีเมียแล้วและเธอก็ฆ่าตัวตายตามหลังจากนั้นนอร์แมนก็มาเจอศพของทั้งคู่อยู่บนเตียงมันเป็นคดีใหญ่ของเมืองนี้ที่ไม่มีวันจะลืมได้เลยแต่แซมก็ยืนยันกับนายอำเภอว่าเขาเห็นผู้หญิงแก่นั่งอยู่ตรงหน้าต่างบ้านของนอร์แมนจริงๆเขาทั้งตะโกนเรียกทั้งทุบประตูแต่ก็ไม่มีใครออกมาไลล่ายืนยันคำพูดของแซมด้วยอีกคนเธอบอกว่าอาโบแกสก็โทรบอกเธอเช่นกันว่าเห็นแม่ของนอร์แมนแต่นอร์แมนไม่ยอมให้เขาเจอเธอและบอกว่าตอนนี้แม่กำลังป่วยหนักนายอำเภอเลยพูดกับไลล่าว่าถ้าหญิงแก่ที่เห็นคือแม่ของนอร์แมนแล้วศพที่อยู่ในสุสานจะเป็นของใครล่ะจากนั้นภาพก็ตัดมาที่บ้านของนอร์แมนเขาเข้าไปหาแม่และขอให้เธอหลบในห้องเก็บผลไม้สัก สองสาม วันเพราะอาจมีคนมาค้นที่นี่แต่แม่ของนอร์แมนก็ไม่ยอมและยืนยันว่าเธอจะอยู่ในห้องของตัวเองนี่แหละนอร์แมนเลยอุ้มแม่ออกมาระหว่างนั้นเธอก็ตะโกนด่าลูกชายไม่หยุดตัดมาที่ไลล่ากับแซมพวกเขามาหาลาวรี่ที่โบสถ์เพื่อบอกว่าจะไปที่ Bates motel แต่ภรรยาของลาวรี่ก็บอกว่าพวกเขาไปมาแล้วก่อนมาที่โบสถ์และไม่เจออะไรผิดปกติที่นั่นทำให้ไลล่าคาใจหนักมากและขอไปที่โรงแรมนั้นด้วยตัวเองไลล่ากับแซมเลยปลอมตัวเป็นคู่รักไปพักที่ Bates motel เขาเข้าไปเช็คอินตามปกติและแอบเข้าไปค้นห้องพักทีละห้องจนครบแต่ก็ไม่พบอะไรน่าสงสัยนอกจากห้องพักหมายเลขหนึ่งที่ม่านกั้นห้องน้ำหายไปไลล่าเลยวางแผนให้แซมไปชวนนอร์แมนคุยเพื่อดึงดูดความสนใจ ส่วนเธอจะแอบขึ้นไปคุยกับแม่ของนอร์แมนเองก่อนเริ่มแผนการแซมบอกกับไลล่าว่าถ้าได้เบาะแสอะไรแล้วไม่ต้องหยุดรอเขาให้รีบกลับเข้าไปในเมืองทันทีแซมเข้ามาหานอร์แมนที่ออฟฟิศและชวนเขาคุยส่วนไลล่าก็แอบเข้ามาในบ้านเรียกหาแม่ของนอร์แมนเธอเข้าไปค้นห้องและพบเสื้อผ้าผู้หญิงในตู้พร้อมข้าวของเครื่องใช้วางอยู่เมื่อมองไปที่เตียงก็พบว่ามีรอยยุบลงไปเหมือนมีคนเคยนอนอยู่ที่นี่ตัดมาที่แซมเขาชวนนอร์แมนคุยจนนอร์แมนรู้ตัวว่ากำลังถูกตามสืบเรื่องของแมเรียนเขาเลยถามแซมว่าผู้หญิงที่มาด้วยอยู่ที่ไหนแล้วรีบมองออกไปที่บ้านเมื่อแซมเผลอก็หยิบโหลที่วางอยู่ฟาดใส่หัวแซมจนสลบไปจากนั้นก็รีบวิ่งไปบนบ้านทันทีไลล่าเห็นนอร์แมนกำลังวิ่งมาที่บ้านเลยรีบหนีลงไปซ่อนที่ชั้นใต้ดินและเธอก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังอยู่บนเก้าอี้ไลล่าเข้าไปจับเก้าอี้ให้หันกลับมาแต่ภาพที่เธอเห็นกลับเป็นซากศพโครงกระดูกนั่งอยู่ไลล่ากรีดออกมาเสียงดังลั่นแล้วนอร์แมนก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงวิ่งถือมีดพุ่งมาหาเธอทันทีแต่ยังไม่ทันจะได้แทงไลล่าแซมก็วิ่งตามมาจับนอร์แมนไว้ได้ทันนอร์แมนถูกจับตัวมาที่สถานีตำรวจโดยมีจิตแพทย์เข้าไปพูดคุยเพื่อหาเบาะแสจากเขาเมื่อจิตแพทย์คุยกับนอร์แมนเสร็จก็ออกมาบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องใดๆจากนอร์แมนเลยแต่รู้จากปากแม่ของนอร์แมนแทนตอนนี้นอร์แมนไม่มีตัวตนแล้วเขาคิดว่าตัวเองคือนอร์มาซึ่งเป็นแม่ของนอร์แมนที่ตายไปแล้วจากนั้นจิตแพทย์ก็เริ่มเล่าให้ฟังว่านอร์แมนที่คิดว่าตัวเองเป็นแม่ได้ฆ่าใครไปบ้างตั้งแต่แมเรียนอาโบแกสคดีหญิงสาวที่หายไปอีกสองคนก่อนหน้านี้รวมทั้งแม่ของเขาพร้อมกับชายอีกคนที่ตายไปเมื่อสิบปีก่อนนอร์แมนก็เป็นคนฆ่าเช่นกันเขามีจิตใจไม่ปกติจนเริ่มเป็นตัวอันตรายตั้งแต่ตอนที่พ่อของเขาตายแม่ของนอร์แมนเป็นผู้หญิงที่เรียกร้องและพึ่งพาคนอื่นทั้งคู่อยู่ด้วยกันมาหลายปีราวกับว่าไม่มีคนอื่นแล้วบนโลกนี้จนกระทั่งแม่ของเขาได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งนอร์แมนคิดว่าแม่เขี่ยเขาทิ้งเพราะผู้ชายคนนี้ก็เลยโกรธจัดและจัดการฆ่าทั้งสองคนซะเลยนอร์แมนจัดฉากว่าแม่เป็นคนฆาตกรรมและให้ตัวเขาเองมาเจอศพอย่างน้อยก็เพื่อลบภาพนั้นออกไปจากใจของเขานอร์แมนขโมยศพของแม่ออกมานำโลงศพที่ถูกถ่วงน้ำหนักฝังลงไปแทนและซ่อนศพไว้ในห้องเก็บผลไม้จากนั้นก็เริ่มคิดและพูดแทนเธอเขาเริ่มมีสองบุคลิกเพื่อพูดคุยกับตัวเองและหลายครั้งบุคลิกที่เป็นแม่ก็มาควบคุมทั้งหมดทั้งสองบุคลิกอิจฉากันเองทำให้เวลาที่นอร์แมนรู้สึกชอบผู้หญิงคนไหนมากๆบุคลิกแม่ก็จะเป็นบ้าเช่นตอนที่พบกับแมเรียนนอร์แมนประทับใจเธอมากทำให้เขาถูกปลุกเร้าและต้องการเธอและนั่นทำให้บุคลิกฝ่ายแม่เกิดอิจฉาและหันมาฆ่าแมเรียนทิ้งหลังจากฆาตกรรมเสร็จนอร์แมนก็กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งเหมือนกับว่าเขาเพิ่งตื่นจากการหลับลึกและทำตัวเป็นลูกชายที่ดี ช่วยแม่ทำลายหลักฐานทุกอย่างซึ่งเขาเชื่อว่าทั้งหมดนั้นแม่เป็นคนทำแซมได้ถามจิตแพทย์ว่าทำไมนอร์แมนถึงแต่งตัวแบบนั้นจิตแพทย์วิเคราะห์ไว้ว่านอร์แมนแค่พยายามทำให้แม่ของเขาดูเหมือนยังมีชีวิตอยู่และเมื่อมีอันตรายเข้ามาใกล้เขาก็จะกลายร่างเป็นแม่สวมวิกผมแต่งตัวสวยๆเดินไปรอบบ้านเพื่อทำตัวเป็นแม่และเมื่อเขามีสองบุคลิกการต่อสู้ก็มักเกิดขึ้นเสมอคนที่แข็งแกร่งจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนว่าคนที่ชนะในครั้งนี้ก็คือบุคลิกแม่ของเขานั่นเองในตอนนี้นอร์แมนก็ได้ถูกจิตใจของแม่กลืนกินโดยสมบูรณ์แบบแล้วส่วนเงิน สี่หมื่น ดอลลาร์ก็จมอยู่ในหนองน้ำนั่นพร้อมกับร่างของแมเรียนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Bates motel เวอร์ชันหนังดูจนจบแล้วเพื่อนๆคิดว่าสนุกเหมือนซีรีส์หรือเปล่าครับซึ่งผมชอบความคลาสสิกของหนังสีขาวดำที่ดูสวยแปลกตาและเนื้อเรื่องที่เล่าได้กระชับทำให้ดูเพลินแบบสุดๆใครคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับก่อนจบคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์และฝากกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกคนที่รับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ